สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไอเป้ channel นะครับ อ่าวันนี้นะครับพี่น้องมุมีเวียกครับ มุมีเวียกครับพากันไปเอาตู้ลำโพงครับ จักสิพากันเฮ็ดหยังครับ มื้อนี้สิมาลองเสียงนะครับสิมาลองเครื่องนะครับบ่ได้เปิดมานี่เฮิงนะครับ จักแม่นบ่แม่นหรอวะ <laughs> นี่ครับทีมงาน เดี๋ยวสิต่อยเบิ่งก่อนนะครับอ่ะ ถือตากล้อง เข้ารถไปไหนก็บอก อีหยังอะไรเนี่ยกูคือหลงเหรอ
ครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการต่อเครื่องเสียงนะครับ
โอ้โหบ่ ซื้อมาบ่ได้ออกงานพี่น้อง จักเอามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยว หนุ่มเปิดให้กูหน่อย เอา อีหยังเหรอเฮ้ยเนี่ยกูคือหลงเหรอเฮ้ย อย่าคายหนาเขามาเฮ้ย <laughs> โอ้ย มันยังโน่แน่นอนมันนี่น้องพี่น้อง ตัวใดเพ่กูลงเฮ้ย เดี๋ยว เอาตัวนี้ไปก่อนใช้ทุกอย่างเอาปลั๊กไฟก่อน มันหลายแห่งครับพี่น้อง เอาแอมก่อนน้องพี่น้องอันนี้ แท่นนี้ครับเบียดว่าสัน เอาเขานี้ อันนี้อันนี้ เสียงกลาง เขานี้อุปลั๊กพอวะนะ อ้าว
อ๋อ
ของไผ ของไผคือติด
ของมึง
อ่า โอ้ย ผิดพลาดแน่เด็กหน่อย มันนี่ก็ อันนี้ อันนี้ยังวะอันนี้คอด คอดเขานี้ อันนี้ อันนี้คิว เขานี้
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
อันนี้ อันนี้
ไม่เอาโอ้ย
โอ้ย
รู้ว่าเพิ่ง
โอ้ยตีพี่น้องแล้ววันนี้
โอ้ย
อันนี้อันนี้มีครับ เต็มอันเนี้ย เรื่องอีก เบิดตัวเนาะ
ต่อสายสัญญาณ
สายสัญญาณ นี่นะครับสายหลายหลายเดี๋ยวเอาทีละเส้น หนึ่งสอง นี่ก็สอง
โอ้โหอะไรวะ
มันจีลง มันหลาย
ทฤษฎีจานครับ
อันนี้
ต่อจากมิกนะครับไปเข้า อี คิว นะครับอันดับแรก
เออ บอกคนนะ
ครับ
อ้าวเข้าแล้ว อันนี้ L นะครับ L เขานี้ อันนี้ <coughs> อันนี้ R R กับเขานี่ใช่ละ อ้าว ถูกต้อง
มานี่จาก อี คิว ไปเขาคอร์ดนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นหัวหยังเกาะ
หัว เอ็กซ์ แอล อาร์
<laughs> อย่างห่า จักไพ่เป็นไพ่ได้มัน คือที่ถือกี่หรอก อันนี้ อันนี้ L L เขานี่ หัวหลีดพุ่นนะครับ ซื้อมาในราคาที่ ถึกถือครับ แม่นโมเปะสอง
ฮะแม่น <laughs> พูดต่อก็ได้
โอ้ ตัวกระโดด แล้วก็
ต่อจากคอร์ดเขาว่าเบอร์นะครับวันนี้
ตัวนี้บริษัทลืม
ครับ
อันนี้
กลางแหลมนะครับ
กลางแรงขวาซ้าย กลางซ้ายมาเขานี่ กะ นี่ข้างขวา นี่ มาเขานี่โอเค
มาในตู้เบสนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะต่อ
อู้คือที่พ่อวะ
power เบสอันหนึ่ง
เดี๋ยว
พ่อ
ตอนนั้น ซ้ายไพ่แนววะ
ต่อเบสทางเดียว
เออเบสครั้งเดียวแต่มันมันถึงวะ เดี๋ยว มันนั้น มันนั้นต่อเอาตัวใดวะต่อซ้ายมันคือจังพวกวะ
อ๋อถึงอยู่หรอกถึงอยู่ ครับ
ข้างตัวข้างไหนเส้นไหน
ทาง
นี่เห็นบ่
อืม
เห็นบ่ล่ะลงบ่ได้
ครับเรียบร้อยครับวันนี้ต่อสายลำโพงครับ
อ่ะชาร์จน้ำโพกก่อน
พอมีเปิดโทรศัพท์ในชีวิตครับ
บ่ได้บ่ต้องเปิดบ่ได้
<laughs> ครับ
นะฮะ
ให้นมครับเสียนม
นี่ครับที่เด็ดยังบ่ที่เด็ดเซียนลงครับรถไถซิ่งบ่ซะ จักมันเฮ็ดหยังแหน่หรอ
จะคลิปหน้าถ้าเบิ่งเทอร์โบคอร์ดแท้
มีต่อสายลำโพงนะครับวันนี้
ตัวตัวนี้เป็นหยังเป็นเบสเนาะ
สีอะไร
ตัวนี้เป็นเบสเอาเข้าจัง
สีน้ำเงินเป็นสีเบจ
เออมันนี่ก็ยังยิงกันเนาะ
เออ โอ้โอเค
มาตัวใดก่อน
นะฮะ นัดศูนย์หกสอง
นี่ครับ
ศูนย์หกสอง
เส้นสีน้ำเงินเป็นเบสนะ
หนึ่งศูนย์ห้า
ฮะ
ครับ
เอาเอาเอาตัวพวงมา
ศูนย์สองก่อน
หนึ่งศูนย์ห้า
ศูน
อันนี้ยังนี่พ่วงบ่เนี่ย
ครับซ้ายขวางครับ
เขาเฮ็ดจังสีหย่อนอันนั้นเขามันบ่พอนะ ยังก็ เน็ตปล่อยบ่ได้บ่มีเน็ตลืมข่าว บ่มีเน็ตเอาของมึงกันดิเปิด
เปิดแล้วกูบ่มีแจก
โอ้
กูเลยใส่ตัว
อันถ้าพวงกันสีหย่อนของเพอเวอร์เขา มันขางหนึ่งมันเป็นหยังก็
มันใส่บ่ได้ครับ
ใช่บ่ได้
โอ้กล่องแบบขาว
แล้วก็จะอันนี้เบส พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปทำต่อครับเอามากินก่อน อันนี้ อันนี้กลางแหลม
มีซ้ายเอาซ้ายฝ่ายได้มาอันหนึ่ง
เอาอีกอันนึง
อืม
เอาสียังเอาสีส้มเนาะ
เอาเอาคนละสีเลย
สีส้มข้างอันใดก็ได้บ่
อืม พิศทางเอาสลับลง เออ ครับ
เอาเข้าแล้ว
เดี๋ยวตู้กลางอีกตู้หนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้เสียงกลางอีกตู้หนึ่งนะครับ
ก็แก๊ก ผ่าน พอแล้วบ่ยัง เดี๋ยวฟังเปิด ต่อมาเพลงมันมีลิขสิทธิ์อีกช่วงนี้
อืมมีที่ได้เห็น
ช่วงนี้ลิขสิทธิ์หลาย
มีอยู่เห็น
อยากได้ฟังเปิดได้ฟังเปิดเอาเอา โอ้สายยังไงเนี่ย
ตัวนี้ไปนี่ก่อน
อันนี้ข้างไหนเหรอ
ตัวนี้สีน้ำเงินตู้เบส
เสียงยัง เบียดบ่เนี่ย
อืม
เบียดกะ ตอนนี้
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เนี่ยสีเหมือนบ่เห็นบ่ล่ะลงล่ะ โอ้ย
ป่วย
หัวอะไร เอา อันนี้ เสียงกลางข้างไหน ข้างนั้นเอาเป็นข้างซ้ายเนาะ เขาเขาเป็นขวาเป็นข้างขวา โอ้ยบ่เห็นหง อ่า ตัวนี้สีอะไรสีแดงสีส้ม
สีส้ม
บิต่อบีตะเวสวยจัง บ่เห็นหงพี่น้อง
อันนี้ก็บ่เห็นหุงคือกันครับ
เอาเข้าละ โอเค เรียบร้อยครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวพร้อมกันเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสีลองเสียงให้ฟังนะครับ